เพลงอย่างเพลงชื่อว่าชอโอเห็นไหมแปลว่าไก่ขันอ่าแล้วเราก็ถามว่าไก่แต่ละประเทศอ่ะมันจะขันไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างไก่ปากยอจะขันว่ากอเกเรโก ไก่ อ่าไทยเป็นเอ็กเอ็กเอ็กใช่ไหมครับฉะนั้นเวลาเราเล่นเพลงเนี่ยในญี่ปุ่นก็ไก่ก็จะขันอีกแบบหนึ่งเราก็จะไปขันที่นั่น
ลูกเล่นของเสียงจากธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตในหมู่บ้านปกากยอที่มากับเสียงเพลงชอโอ บทเพลงใหม่ที่มีความหมายว่าไก่ขันและมีเสียงไก่ขันมาเป็นอีกเสียงแทนวิถีชีวิตในหมู่บ้านในวันที่หลายเสียงค่อยๆห่างหายไปจากความเปลี่ยนแปลงที่มาถึงบ้านป่า แต่ศิลปินวงคลีโพอยากให้เสียงเหล่านี้ย้อนกลับมาอยู่ในบทเพลงใหม่ของวงผ่านงานเพลงโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังอยู่ระหว่างทำงานจะมีอย่างน้อยเจ็ดบทเพลงที่ตั้งใจให้เสร็จทันก่อนฤดูหนาวปีนี้ ระหว่างนี้ก็มีงานแสดงสดในที่ต่างๆ หยิบเพลงใหม่มาทำโชว์ ยิ่งในงานแสดงสดแบบเต็มวงก็ยิ่งได้เห็นเสียงหลากหลายจากเครื่องดนตรีที่ประยุกต์เข้ามาใช้ เช่นเสียงเตนากู เสียงแคน มาผสมผสานกับเสียงของเครื่องดนตรีตะวันตกแอฟริกา เล่าเรื่องราวของธรรมชาติ ป่าไม้ ชีวิตคน ด้วยแนวดนตรีผสมผสาน
สิ่งที่พิเศษคือ sound design มากกว่า อย่างพวกเสียงโคกกระเดื่องเสียงฝัดข้าวร่อนข้าวเอาเสียงโคกกระเดื่องมันเป็นเสียงกลองเสียงกระทบไม้ไผ่มาเป็น เสียงกลองอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เสียงหมู่บ้านเสียงไก่ อะไรครับอันนี้น่าน่าจะเป็นเราพยายามชูสิ่งนี้เพราะว่ามันเป็นเสียงที่ เสียงหมู่บ้านปากยอในป่าที่มันหายไปแล้วแล้วด้วยถนน ไฟฟ้าแล้วเทคโนโลยีมันก็มันไม่ค่อยมีละตอนนี้ครับแทบจะไม่มีละครับแล้วก็ ก็เป็น เป็นความคิดถึงแล้วก็ทุกครั้งที่เปิด sound เนี่ยรู้สึกว่าเออก็คิดถึงเนาะอะไรแบบนี้ยิ่งมันได้มาเปิดให้คนเผ่าเผ่าพันธุ์เดียวกันด้วยครับ
เครื่องดนตรีแต่ละชิ้นบนเวทีสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยค่ะ เพราะวางบทบาทความสำคัญไว้ตั้งแต่ต้น หลังจากออกแบบเสียงแล้วก็นำมาแต่งเป็นบทเพลงแนว Contemporary Music ที่ศิลปินนักดนตรีใช้ไอเดียสร้างสรรค์ ซึ่งที่ผ่านมาหลายบทเพลงก็มีเตนากูหรือเครื่องดนตรีของชนเผ่าปกากยอถูกวางให้เป็นหัวใจการบรรเลงพอกลั่นออกมาจากความทรงจำวิถีของหมู่บ้านและเสียงดนตรีของพ่อผู้ให้กำเนิดที่เป็นศิลปินเคยใช้บทเพลงเรียกร้องสิทธิ์ให้ชนเผ่าพื้นเมืองทำให้เสียงจากดินแดนป่าสนต้นน้ำในอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ดังมาถึงผู้คนมากขึ้นจนทุกวันนี้ดนตรีของคลีโพเชื่อมถึงผู้ฟังได้หลากหลายค่ะ
เมื่อก่อนไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นดนตรีมันแบ่งถูกแบ่งชนชั้นเนาะ ตอนนั้นเนี่ยทุกคนกลายเป็นเรากลายเป็นของแปลกของของแรอะไรแบบนี้มั้งแต่ว่าเราก็ต้องนำเสนอให้มัน ให้มันน่าสนใจด้วยครับซึ่งผม มองว่ามันก็ยากอยู่ เออมันก็ แต่ก็อยากจะให้ดนตรีชาติพันธุ์หรือว่าดนตรีทุกเผ่าพันธุ์อ่ะ มี มี มีที่ไปแล้วก็พาพาคนที่เล่นอ่ะไปได้ไปถึงในรูปแบบของปัจจัยไอ้ข้างในทุกคนที่เล่นดนตรีเขาเขาชอบอยู่แล้วเนาะชอบในเสียงดนตรีแต่ว่า ถ้า ขาดเรื่องปัจจัยมันก็ขับเคลื่อนต่อยากอ่าอ่าซึ่งซึ่ง หลังๆมาก็ ก็เห็นเริ่มมีดนตรีไม่ว่าจะเป็นทางอีสานไม่ว่าจะเป็นดนตรีเผ่าก็เริ่มมีออกมาแล้วก็ทุกคนก็ให้ ราคาในไม่ใช่ให้ราคาเขาเรียกว่าอะไรให้ ซื้อบัตรไปดูอะไรแบบนี้ครับเออมันมัน จะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบดนตรีชนเผ่าดนตรีพวกผมก็จะอยู่ในพื้นที่ของการเรียกร้องสิทธิมนุษยชนเรียกร้องคนอยู่กับป่านู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ครับก็เป็นดนตรีที่น่าสงสาร ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็น่าน่าจะได้เวลาแล้วมั้งครับที่ดนตรีจะได้ออกมาในรูปแบบของสนุกแล้วก็เฉลิมฉลองกัน
ท่วงทำนองที่หลากหลายกับความหมายที่ส่งผ่านบทเพลงมีทั้งซาบซึ้งสนุกสนานทำให้แฟนเพลงมีส่วนร่วมเต้นรำไปกับบทเพลงค่ะล้วนเป็นกำลังใจหนึ่งที่ส่งมาถึงศิลปินเช่นที่เห็นในบรรยากาศของโชว์แบบฟูลแบนด์ครั้งแรกของวงคลีโพในสังขละบุรีค่ะมีเพื่อนพ้องพี่น้องชนเผ่าร่วมสนุกและหวังให้เป็นแรงบันดาลใจถึงคนรุ่นใหม่ว่าดนตรีของชนเผ่าพัฒนาสร้างสรรค์จนก้าวมาเป็นงานร่วมสมัยและไม่อยู่ในกรอบใดกรอบหนึ่งค่ะน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงานค่ะ